สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวประภาพรรณ สุขสาลีค่ะ รหัสนักศึกษา หนึ่งหกศูนย์หนึ่งห้าสองหกสอง เลขที่ สิบ ค่ะ สาขาการประถมศึกษาค่ะ ค่ะ วันนี้ก็จะมานำเสนอ สิบ วิธีอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมค่ะ มีดังนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะก็คือทิ้งขยะให้ลงถังค่ะ เพื่อเป็นการคัดแยกขยะนะคะอ่าถังขยะเนี่ยก็จะมีหลากหลายประเภทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขยะเปียก ขยะแห้ง หรือขยะที่สามารถนำไปรีไซเคิลได้ เราก็ต้องทิ้งให้แยกประเภทให้ถูกที่ค่ะ เพื่ออ่าจะได้อ่าให้เหมือนแบบว่าพวกเทศบาลหรือคนกำจัดขยะเนี่ยเขาจะได้ไปคัดแยกขยะให้ถูกต้องเป็นการลดลดโลกร้อนค่ะ แล้วก็เหมือนถ้าขยะรีไซเคิลเราก็สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ค่ะอ่าวิธีอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมวิธีที่สองนะคะก็คือใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกค่ะอ่าวิธีนี้เนี่ยนี่นะคะ สมัยนี้นะคะเราก็นิยมใช้กันเป็นอย่างมากค่ะ เพราะว่าถุงผ้าสมัยนี้เนี่ยก็มีความทันสมัยความสวยงามสะดวกพกพาง่ายค่ะ แล้วก็ไม่สิ้นเปลืองอีกด้วยค่ะ ถุงพลาสติกตอนนี้นะคะ ก็คือมันเอาไปมันเอาไปแล้วค่ะ ใครยังใช้อยู่เนี่ยถือว่าเชยนะคะ เพราะว่าถุงพลาสติกเนี่ยนอกจากจะทำให้อ่าภาวะโลกร้อนแล้วเนี่ยบางอย่างเรามันก็ไม่สามารถนำกลับมาใช้ได้ค่ะ แบบถ้ามันเปื้อนมันขาดหรืออะไรเราก็ไม่สามารถนำมาใช้ได้เราก็เหมือนใช้แค่ครั้งเดียวแล้วก็ทิ้งค่ะ เป็นการสิ้นสิ้นเปลืองเงินในกระเป๋าเรา แล้วก็เหมือนทำให้เกิดภาวะโลกร้อนจากถุงพลาสติกด้วยค่ะ ดังนั้นการใช้ถุงผ้าเนี่ยนะคะก็คือเป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมที่จำเป็นอย่างยิ่งมากๆค่ะ เพราะว่านำสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ค่ะ เมื่ออ่ามันเปื้อนหรือว่าพังเสียหายเราก็สามารถซ่อมได้โดยไม่กระทบกับโลกของเราค่ะ วิธีที่สามนะคะก็คือใช้กระดาษสองหน้าค่ะ ค่ะการอ่าการที่เราจะนำกระดาษมาใช้เขียนใช้วาดตอนเรียนเนี่ยเราต้องตัดต้นไม้ไม่รู้กี่สิบกี่ร้อยล้านต้นนะคะ เพราะว่าเหมือนเราจะต้องตัดต้นไม้มาทำเป็นกระดาษเพื่อให้เราใช้ค่ะ ดังนั้นเราจะต้องใช้กระดาษให้คุ้มค่านะคะ ทุกหน้าทุกบรรทัด ทุกพื้นที่คือสมมุติใช้หน้าหนึ่งแล้วทิ้งอะมันก็สิ้นเปลืองมันก็ไม่คุ้มถูกไหมคะ เราก็ใช้สองหน้าเขียนจดงานที่อาจารย์ใช้เหมือนหรือว่าอ่าถ้าสมมุติกระดาษตอนปีหนึ่งยังเหลืออยู่อะปีสองปุ๊บเราจะเอามาใช้จดเลกเชอร์จดสรุปอะไรก็แล้วแต่เราก็พลิกอีกหน้าหนึ่งเพื่อเป็นการอ่าใช้กระดาษให้คุ้มค่าค่ะ นอกจากนี้นะคะเรายังสามารถนำกระดาษไปทำประโยชน์ต่างๆได้อีก เช่นอะถ้าเรา ใช้กระดาษเขียนเต็มทั้งสองหน้าแล้วเนี่ย เราสามารถอ่าอย่างตัวดิฉันนะคะ ดิฉันจะนำไปห่อผ้าอนามัยค่ะ เพื่อเหมือนเป็นการที่เราจะได้ไม่ต้องไปหากระดาษอะไรใหม่ เหมือนแบบว่าเราอันนี้เราไม่ใช้แล้ว เราเขียนเต็มสองหน้าแล้ว เราก็ไปห่อได้ค่ะ แล้วก็ไม่ก็สามารถนำไปชั่งกิโลขายได้ค่ะ แล้วก็เป็นเงินนำเอามาให้ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันได้ค่ะ วิธีที่สี่นะคะ ก็คือไม่นำของร้อนเข้าตู้เย็นค่ะ เพราะว่าของร้อนเนี่ยร้อนจัดๆแล้วไปเจอตู้เย็นที่มีอุณหอุณหภูมิเย็นจัดๆเนี่ย มันจะทำให้อ่าตู้เย็นทำงานหนักมากขึ้นค่ะ เหมือนแบบว่าจะทำให้กินไฟแล้วก็เปลืองพลังงานมากขึ้นค่ะ อ่าวิธีที่ห้านะคะ เปิดแอร์ที่ ยี่สิบหก องศาค่ะ อ่าวิธีนี้เนี่ยก็คือแบบว่าถ้าเราเปิดแอร์อุณหภูมิต่ำ เช่นแบบ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เนี้ย มันจะทำให้เหมือนแบบเราใช้พลังงานเกินอะ เหมือนแบบว่าพลังงานมันจะอ่าทำงานหนักมากขึ้น เหมือนแอร์ก็ต้องทำงานหนักมากขึ้น เพื่อทำความเย็นให้กับห้องหรือบ้านของเราค่ะ เหมือนแบบมันก็ส่งผลให้โลกร้อน ทำให้อากาศภายนอกคือร้อนยิ่งขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราต้องเปิดแอร์ที่ประมาณอุณหภูมิ ยี่สิบห้า หรือ ยี่สิบหก องศานะคะ ค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่หก ไม่ดื่มน้ำอัดลมนะคะ ข้อนี้ก็จะดูแปลกๆหน่อยนะคะ บางคนก็อืมอาจจะไม่เคยได้ยินนะคะ แต่ว่ามันก็มีหลักการของอ่าวิชาวิทยาศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ก็คือการที่เราเนี่ยดื่มน้ำอัดลมเข้าไปแล้วเนี่ย เราก็จะเกิดอาการเรอหรือว่าเกิดอาการผายลมขึ้นมาในบางครั้งนะคะ ซึ่งเราอาจจะไม่รู้ตัวเลยว่าอ่ะมีส่วนทำให้โลกร้อนค่ะ คือเหมือนว่าผายลมออกมาปุ๊บ มันก็จะเป็นอาแก๊สมีเทนลอยขึ้นไปสู่อากาศอ่าถ้ามันสะสมกันมากๆเรื่อยๆนานๆเข้าเนี่ย มันก็อาจจะมีผลกระทบก่อให้เกิดภาวะโลกร้อนได้ค่ะ แล้วก็มาข้อที่เจ็ดนะคะ ปิดน้ำปิดไฟเมื่อไม่ใช้นะคะ ข้อนี้คือทุกบ้านทุกโรงเรียนต้องมีป้ายติดไว้ตลอดนะคะ เพราะว่าการที่เราไม่ได้ใช้งานแล้วเนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องปิดเป็นข้อปฏิบัติที่ควรทำควรคำนึงถึงเลยค่ะ คือเราจะละเลยข้อนี้ไม่ได้เด็ดขาดนะคะ น้ำไฟคือสิ่งที่มีค่าสิ่งสำคัญค่ะ นอกจากเราจะช่วยลดโลกร้อนแล้ว ช่วยประหยัดพลังงานของโลกแล้ว เราก็มีส่วนช่วยในการประหยัดค่าใช้จ่ายภายในบ้านด้วยค่ะ เพราะว่าเราก็จะทำเราก็จะเหมือนแบบว่าช่วยพ่อแม่ให้ใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟแต่ละเดือนให้น้อยลงค่ะ เหมือนแบบว่าสมมุติเราจะออกไปข้างนอกเนี่ยเราก็ต้องคิดแล้วว่าจะต้องปิดไฟก่อน ปิดน้ำก่อนอ่าเดินไปดูนะคะเดินไปดูในห้องน้ำซิว่าลืมปิดน้ำไหมในก๊อกเปิดคาไว้ไหมอะไรแบบนี้ ซึ่งตัวดิฉันก็เคยเปิดก๊อกน้ำคาไว้ค่ะ แล้วก็โดนคุณแม่ว่า แล้วก็คุณแม่กว่าจะมาเห็นน้ำก็คือท่วมห้องน้ำแล้ว ก็คือเหมือนค่าน้ำเดือนนั้นเนี่ยก็คือพุ่งสูงมากเลยค่ะ แล้วก็ไฟ บางทีเนี่ยดิฉันก็ เผลอหลับจนลืมปิดไฟในห้อง ก็คือเปิดตั้งแต่กลางคืนก่อนนอน แล้วก็ ยันเช้าที่ตื่นไปเรียนที่มหาวิทยาลัยค่ะ ก็คือเปิดคาไว้ทั้งคืน ซึ่งดิฉันรู้สึกผิดมากๆค่ะ แบบนอกจากจะแบบ เอ่อ เปลือง สิ้นเปลืองพลังงานของโลกแล้ว เหมือนแบบ พลังงานทำให้โลกร้อน เหมือนแบบเราใช้พลังงานไปเยอะ พลังงานไฟฟ้าทำให้เหมือนโลกก็ต้องแบบ เหมือนทำงานหนักมากขึ้น ส่งผลให้โลกร้อน แล้วก็ อ่า ค่าไฟที่บ้านก็พุ่งสูงอีกด้วยค่ะ ในเดือนนั้นค่ะ เพราะฉะนั้นทุกคนอย่าลืมนะคะ ต้องเอ๊ะ ก่อนออกจากบ้าน ออกจากห้องเรียน คือสำรวจเลยค่ะ ข้อนี้สำคัญมากๆนะคะ น้ำไฟค่ะ ช่วยกันนิดนึงนะคะ ค่ะ ข้อที่แปดนะคะ อ่า ข้อนี้ก็สำคัญนะคะ เล่นเกมให้น้อยลงค่ะ ก็คือเวลาที่เราเล่นเกมเนี่ย มันจะกินแบตเรามากๆนะคะ เพราะว่าเล่นเกมเหมือนมันสิ้นเปลืองพลังงานแบตโทรศัพท์มากค่ะ อ่า พอแบตหมดเราก็ต้องไปชาร์จที่ปลั๊กถูกไหมคะ เราก็อาจจะชาร์จไปเล่นไป อ่า ทำให้พลังงาน อ่ะ มันดึงมากขึ้น มันก็ต้องผลิตผลิตมากขึ้น อ่ะ ส่งผลให้โลกร้อนอีก เพราะว่าเหมือนพลังงานมันทำงานหนักมากขึ้นนะคะ ค่ะ ต่อไปข้อที่เก้านะคะ ปลูกต้นไม้ค่ะ ก็คือเหมือน อ่า เรามีการตัดต้นไม้ไปทำกระดาษนะคะ เราก็ต้องมีการปลูกทดแทนส่วนที่เสียไปแล้ว ส่วนที่เราตัดค่ะ ก็คือช่วยกันปลูกคนละต้นสองต้น ช่วยกันหลายๆคน แล้วก็รอเวลาให้ต้นไม้เนี่ยเติบโตนะคะ เราก็จะใช้หมุนเวียนกันแบบนี้ก็จะไม่มีวันหมดไปนะคะ ถ้าเราปลูกต้นไม้ทดแทนสิ่งที่เราตัดไปแล้วค่ะ อ่า ต่อไปข้อที่สิบนะคะ คือเดินหรือใช้จักรยานแทนการขับขี่เครื่องยนต์นะคะ เพราะว่า อ่ะ สมมุติเราไปซื้อของหน้าปากซอย ไปเซเว่นหน้าปากซอย หรือไปตลาดแถวบ้านเนี่ย เราก็อาจจะใช้การเดินหรือใช้จักรยานแทนนะคะ เพื่อ เพราะว่า อ่า ในเครื่องยนต์ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ รถกระบะ รถเก๋งเนี่ย ก็คือเหมือนมันมีท่อที่พ่นควันแล้ว อ่า ทำให้อากาศเนี่ย ทำให้อากาศเสีย แล้วก็ส่งผลให้โลกร้อนได้ค่ะ เพราะฉะนั้น เราก็ อืม คำนึงถึงตรงนี้นิดนึง อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ แต่ถ้าทุกคนช่วยกันมันโลกของเราก็อาจจะดีขึ้นค่ะ ทำให้อากาศบริสุทธิ์มากกว่าทุกวันนี้ค่ะ แล้วก็แถมการเดินแล้วก็การใช้จักรยานแทนเนี่ย ก็เป็นการออกกำลังกายอีกอย่างหนึ่งด้วยค่ะ ค่ะ ต่อไปข้อสุดท้ายนะคะ วิธีอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมก็คือ ควรเลือกเครื่องใช้ไฟฟ้าประหยัดไฟฉลากเบอร์ห้าค่ะ เพราะว่าที่เขาโฆษณากันนะคะ ก็คือเขาเคลมมาว่า โอเค เครื่องใช้ไฟฟ้าเบอร์ห้าเนี่ยค่ะ ประหยัดไฟ เพราะว่าแบบได้รับการันตีจากมาตรฐานทั่วโลก บริษัทนี้ยอมรับ โรงงานนี้ยอมรับ ก็คือเหมือนแบบว่าเราก็เวลาจะเลือกอะไร เราก็เลือกใช้นิดนึงนะคะ เพราะว่านอกจากจะ อ่า ช่วยประหยัดไฟในบ้านเราแล้วเนี่ย ลดค่าใช้จ่ายส่วนตัวเราแล้ว ก็ยัง อื เป็นถือเป็นการช่วยลดโลกร้อน ช่วยโลก ช่วยคนอื่น แล้วก็เหมือนแบบให้โลกเราน่าอยู่ยิ่งขึ้นต่อไปค่ะ ค่ะ ดิฉันก็ขอนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ